อ้าว จบ Turn off Turn on เออ ไม่ขึ้นคอมเมนต์เลยอะ ไอ้มาแล้ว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  มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ใส่ฟิลเตอร์นี่ มาแล้วเมื่อกี้มันไม่ขึ้นคอมเมนต์อ่ะอันนี้มาแล้ว เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วครับ คือวันนี้ผมไปนี่มาไป ซ้อมคอนเสิร์ต LOL มา ตอนนี้เพิ่งถึงบ้าน ก็เลย ยังไม่อยากอาบน้ำก็เลยอยากมาคุยกับทุกคนก่อน มาแอบ spoil ดีกว่าว่า คอนเสิร์ต LL มีอะไรดีไหมอยากรู้เลยไหมว่า คอนเสิร์ต LL มีอะไร ฮะ คือคอนเสิร์ต LL นะครับ วันนี้เพิ่งซ้อมเสร็จวันนี้เป็นรอบเขาเรียกว่า Run Through นะเป็นรอบแบบว่ายาวๆเลย พี่โฟนเหนื่อยมากไหมคะ <laughs> เหนื่อย เหนื่อยนะเหนื่อยแบบว่าเหนื่อยครับเหนื่อยเลยเหนื่อยมากเลย เพราะว่าเมื่อคืนนอนดึกด้วยไงแล้วก็แบบว่าวันนี้เต้นเต้นเยอะแล้วตะคริวขึ้น ตอนเต้นอยู่อะแล้ว ตะคริวมันขึ้นอะ ทำไมหนูไม่เห็นนะ หนูไม่เห็นอะไร โชกุน สวัสดีน้องชายไม่ได้เจอนานเลยโชกุน กดก่อนเลยมีใครมาดูบ้าง มีคอลลี่มาดูด้วย พี่ <laughs> จะคอลลี่ ทำไมไม่เห็นคอมเมนต์คนอื่นน่ะ เดี๋ยวเปิดให้ดูเดี๋ยวนะ โทษที เดี๋ยวเปิดยังไงวะ เปิดยังไงอะ คอมเมนต์อะ บอกหน่อยเร็วๆเร็วๆไม่ใช่หนูไม่เห็นอะพักผ่อนนะเนี่ยเดี๋ยวนะเปิดไงอะ มันไม่ขึ้นอะ คนมันไม่ขึ้นทำไงดีวะ คนผมโง่มากเลย <laughs> ทำไมดูโง่มากเลยอะตาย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  โอ๊ย <laughs> เดี๋ยวนะ พี่เจมินายมาอ๋อนี่เดี๋ยวพี่เจมินายกดคอมเมนต์ให้หนูหน่อยดิ ยังไงวะ คนช่วยผมหน่อยได้ไหม Question mark question mark มีแต่แชร์อะทำไงอะ ทำไงอะน้อง ว่าไงน้อง มันไม่ดีที่ IG ผมไม่ผิดทุกคน เนี่ยคอมอ๋อนี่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 อ่ะเอารอแป๊บนึง Turn off question ไม่ใช่ question turn off commenting เดี๋ยวจะ turn on ใหม่นะแล้วเมนมาว่าเห็นมั้ย ลองดูสิ เห็นไหม เห็นไหม เห็นป่ะ เห็นไหม เราเห็นนะโอเค ของหนูขึ้นจะโอเคเรียบร้อย เจมินายอย่าบอกนะออกไปแล้วอ่ะ ยังไม่ออกนี่นี่นี่ จะกดดีไหมนะ ไม่อยากกดเลยอ่ะอยากให้นั่งดูผมพูดอีกสักแป๊บหนึ่งอ่ะได้ไหมเจมินาย ไหนไหนอยู่ไหนนะเจมินายไหนนะ พยานว่าผมกดไปแล้ว แต่จะรับ หรือไม่รับก็อีกเรื่องหนึ่งนะ อ่ะ
สวัสดีครับ คุณณัฐวย
คุณชื่ออะไรครับ
ผมชื่อนรวิทย์ครับเป็นแฟนคลับของพี่อะครับ
อ๋อเหรอครับ เป็นแฟนคลับพี่มานาน
ใช่แล้ว นานแล้วครับแต่ว่าวันนี้ผมมีอะไรจะมาถามพี่ครับ
กี่ เป็นแฟนคลับ พี่กี่ปีแล้วครับ
เป็นแฟนคลับพี่โอ้ติดตามมาตั้งแต่ตอนประกวดเลยครับ
แล้ว ปีหน้าเนี่ยสนใจจะมาเป็นแฟนไหมครับ
อ้อ ไอ้หนูเอ้ยไม่ใช่ <laughs> ไอ้หนู โอ้โห เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้คุณแบบร้ายนะร้ายนักนะ
โดย ผมเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว
วันนี้ซ้อมเป็นไง
ก็ซ้อมด้วยกันมันซ้อมยังไง
เอากูอยากรู้ก็จะถามนี่ไงให้แฟนคลับเขารู้เรื่องหน่อยว่าวันนี้ซ้อมเป็นไง
แดกเลยอ่ะ
อะไรนะ
แต่คิวกิน
อ๋อตะคริวอะไรนะ
คิวแดก เขาก็ตะคริวแดก ตะคริวแดก
เอ้าก็คุณเล่นท่าอะไรของคุณอ่ะโอ้โหเดี๋ยวนี้โฟร์ทเขาเป็นแบบเรียกว่าอะไรนะ acrobatic นะ
acrobatic คืออะไรวะผมเล่นเลย ผมยังไม่ได้เล่นเลย
แบบ feel ตีลังกุงตีลังเก
อ๋อ
เออนี่คุณมา อะไรนะ
ตีลังกุ้งตีลังกาไม่ใช่เหรอ
ใช่ใช่ตีลังกุงตีลังกา
อ่า โอเค
นี่น้อยครั้งนะเนี่ยที่เราจะมาไลฟ์ด้วยกันเนี่ยไอ้น้อง
เดี๋ยวผมก็กด คุณออกแล้วรอแป๊บหนึ่ง
โอเคได้ ได้ได้แต่คุณกดผมออกแล้วผมเสียใจนะ
เริ่มเบื่อ จริงเหรอ กดออกแล้ว
เออ
คุณจะเข้ามาอีกไหม
ไม่เข้าแล้วเสียใจแล้วงอนแล้ว
เอา ตาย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 
อุ๊ย คุณหนิงกิรติเข้ามาแล้ว
คุณนี่อ๋อคุณแม่คุณเหรอ
ได้แล้ว
สวัสดีครับ
My mother
อ๋อ โยมาเตอร์มาแล้วเหรอ
Yeah man
แต่ว่าคุณ อาบน้ำยังเนี่ย
ยังไม่ได้อาบไม่อาบแล้วเหรอ
อีกกี่นาทีคุณจะไม่นอนเลย
อีกประมาณ1 นาทีเดี๋ยวเราไปนอนนะ เล่นไม่หยุด
อีก1 นาทีจะไม่นอนแล้ว
นี่คุณ
ที่
แล้วคุณอ่ะคุณอาบน้ำยัง
ยังไม่อาบเลยในเสื้อตัวเดิมมัน
เออนี่ตัวเดิมเหมือนกัน นี่คุณ spoil หน่อยสิว่าพรุ่งนี้ทำอะไร เอ้ยไม่ใช่หมายถึงไอ LOL เนี่ยมีอะไรพิเศษให้ทุกคนดู
ทำไมต้องกดเสียงต่ำ เอาอะไร เอาอะไรคนดู
ทำไมคุณจะให้ผมเสียงอย่างนี้เหรอ
เออชอบชอบเดี๋ยวอ่ะเสียงนี้ไป
ชอบแบบนี้เหรอ
อ่ะโอเค โอเค
มึงชอบกูก็ไม่ทำหรอก ไอ้เหี้ย
เสียงนี้ชอบ
เฮ้ยไม่เจอไม่เจอ
ชอบชอบ คุยเสียง
มึงชอบคนเดียวเลยไอ้เหี้ย
เอา พูดคำหยาบไม่ดีเลยอ่ะ
ไม่เป็นไร
นิสัยไม่ดีพูดคำหยาบ
ขอโทษนะ
พรุ่งนี้ไปซ้อมไงซ้อมเหมือนเดิมใกล้ใกล้คอนเสิร์ตแล้วไง
นี่ LOL นี่มันมีอะไรที่อยาก spoil ให้ทุกคนรู้ไหมก่อนที่จะไป LOL เนี่ย
มันมีนี่มิกกี้เมาส์
มิกกี้เมาส์
มิกกี้เมาส์
มิกกี้เมาส์นี่คือใคร
มิกกี้เมาส์อะ ใครอะไรอ่ะ
เอาก็พูดอะไรมิกกี้เมาส์ What is that man
แต่ที่เอา คือ spoil คอนเสิร์ตแล้วนะ
มิก กี้เมาส์มัน spoil ไงวะ
อ้าวก็เราจะร้องเสียงนี้ในคอนเสิร์ตไงเพลง ที่เราร้องคู่อ่ะ
หรอ
เออ แต่ว่า
นี่กูก็เพิ่งรู้เหมือนกันนะ
แต่ว่าไม่รู้คนดูจะชอบหรือเปล่า
ไม่ โอ้ยแป๊บนึงนะ นี่เขาบอกว่าพวกแกซ้อมหนักเกินนี่คือเห็นคอมเมนต์ยังเนี่ย
เห็นแล้ว ผมเห็นนะคุณเห็นเปล่า
เห็นสิเห็น
เห็น
เนี่ยมี
เหนื่อยวะ ใครเหนื่อยวะ Naughty your bike คืออะไรวะเขาบอกว่าเหนื่อยวะ
นี่ ช่วยฉันด้วยฉันขอตายนี่
ปุ๋ยปุ๋ย
อุ้ยมี พีพี
ปุ๋ย ปุ๋ยมาปุ๋ยมา
จริงเหรอเอาเรียกแม่ทำไมว่าคุยเฉยๆแล้ว
เย้
You not with แม่ปุ๋ยเหรอ
ยายปุ๋ย
ไอโอ้โหนี่แฟนคลับแม่ปุ๋ยเลยเนี่ยชอบมาก
แก่แล้ว จริงเหรอ
เออ ชอบมากดูตลอดเลย เนี่ยที่สวยเนี่ยสวยมันแอปอะแอปดิ
เออ
เฮ้ยพี่พีพีมาดูด้วย
เอาจริงเหรอ
ใช่ พี่พีพีเขาเป็นแฟนคลับคุณนะ
ฮะ
เขาชอบคุณนะ เออ
เขาชอบ
เออ
ตาย เดี๋ยวทัวร์ลงผมทำไงอะ
<laughs> ไม่ลงหรอก เขาเรียกว่าเอ็นดูเอ็นดู
ขอบคุณครับ
yes นี่ อุ้ยอะไรวะเนี่ย กดแม่มาเลย
แม่มเลย
ว้าวนี่แบรนด์ที่คุณเป็นพรีเซนเตอร์นี่มาคอมเมนต์กันฉ่ำเลยเนี่ย มีทั้งเนี่ย เนี่ยขึ้นด้วยตัว M เนี่ยขึ้นด้วยตัว M เนี่ย แล้วก็มี R ด้วย R เนี่ย
อ่าด้วยอ่ะ มีซีคอลลี่คอลลี่พูดได้
มี C ด้วยมีคอลลี่ด้วยมีคอลลี่ด้วย <laughs> ลูกค้ามาแล้วโฟร์อ่อยอ่อยลูกค้าหน่อยเร็ว
ครับผมตอนนี้นะ เหลือเต็มเลยนะที่ยังไม่ได้พรีเซนเตอร์นะครับผมคิ้วก็นี่คิ้วครับคิ้วธรรมชาตินี่
ฮะ
คิ้ว
คิวใครไม่ธรรมชาติก่อน
คิ้วคิ้ว ดกเงางามนะครับผมคิ้ว
อืมโอเคคิวดก
ปากนะฮะ ปาก เป็นกระจับนะครับผม
อืมแล้วจับได้ไหม
จับไม่ได้ครับจูบได้อย่างเดียว
<laughs> ว้าตายละ มามีขีดกันหมดเลย
เออ ครับผม
อ่ะมีอะไรอีกจมูก
แก้ จมูกจมูกอะไรวะ
ซิลิโคนเข้าไหม
ได้ครับชื่อคนเข้าได้นะฮะ
อ่าโอเค หูอะหู
หูก็ ต้องเอาตุ้มหูเข้าได้นะฮะจิววี่ฮะ
ต้มหูเข้าได้ อ่าโอเค
ข้างเลยนะครับนี่ ก็เหลืออะไร
ยังไงไหม คอยังไม่เข้าคอ
คอได้
เคยเห็นนี่เขาเอาไว้ดามคอกันตอนคอแบบคอหักปะ
คอได้ อ่า ได้
อันนั้นอะยังไม่เข้า
แพทย์อุปกรณ์การแพทย์เข้าได้นะครับอุปกรณ์การแพทย์
<laughs> อุปกรณ์การแพทย์เข้าได้ เฮ้ย แต่นี่ฟัน
ฟัน
เออฟันสวยฟันสวย
สวยนะครับ
ลิ้นลิ้นด้วยลิ้นลิ้น
นี่นะครับ อุ้ย
เออ มึงวาย <laughs> มึงก็ตามกูทุกอย่างเลยนะ
ลิ้นนี่ โฆษณาอะไรดีฮะ อาหารหมาป่ะ
เออ ไม่ต้องมีอาหารแมวแล้วตอนนี้
ได้
นี่ผมขอเห็นนี่หน่อยได้ไหมอ่ะมันม่วงอะไม่ได้เจอนานแล้วอะ
คงไม่อยู่มันว่างไปแล้วกลับแล้วกลับบ้านแล้ว
เออเดี๋ยวนี้มันม่วงแบบมันม่วงร้องบ่อยปะ
บ่อยครับ
ช่วงนี้จูมูก็ร้องบ่อยมากเลย
มันร้องว่า เจ็บน้อยเจ็บน้อย
เออไม่ใช่ไม่ใช่ <laughs> มันเงี้ยวเงี้ยวเงี้ยวอ่ะฉี่รถที่นอนด้วยอะ
เออมันติดสัตว์ไง น่าจะติดสัตว์หรือเป็นอะไรสักอย่าง
มันถึงวัยแล้วเหรอมันเพิ่งปีหนึ่งเองนะ
ไม่รู้เหมือน
เร็วจังนี่ขอภูวินอยู่เนี่ยขอ ภูวินเป็นเรียกว่าอะไรนะเรียกว่าอะไรอะไอ ชื่อแมวภูวินชื่ออะไรฮานะปะ ขอฮานะมาเป็นเมียจูมูหน่อย ทำไมอะ มันพันธุ์เดียวกันนะ
มันก็ คุณต้องให้มันเป็นเดทกันก่อนมันยังไม่รู้จักกันไง
วันไน
มันจะ
ท์สแตนไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ต้องผูกพัน
ตายแล้ว ต้องผูกพันก่อนใช่ไหมก่อนที่จะมาแบบเป็นผัวเมียกันได้ มี moment แล้วนอนสบายเลยโอ้โหคุณ คุณมองหน้าผมทำไมอะ
ผมไม่ได้มองหน้าคนผมมองคอมเมนต์
อ๋อเหรอ มองหน้าผมนี่มันมองนานๆเดี๋ยวผมจูบล้มเลยนะ
แหม อย่าติดแต่ปากครับ
ใช่กูดีแต่ปาก นี่เพื่อน
เจอแน่ พรุ่งนี้เจอแน่
ไม่เป็นไร กูจะหนี
เจอแน่
นี่เดี๋ยวพรุ่งนี้ผม
คุณโดนผมแน่
มีของขวัญไปให้คุณด้วย
คุณโดนผมแน่
อย่าน่ากลัวว่ะ <laughs> น่ากลัวว่ะ
ว่า
เพื่อนอีก1 เดือนจะ20แล้ว
เออใช่
ต้องเรียกพี่นะ
ได้ครับ
เห็นไหม หลังจากนี้ต้องเรียกพี่นะจนกว่าคุณจะ20นี่คุณต้องเรียกผมพี่
ได้ครับ
โอเคได้เลย รักวันนี้วันพระเหรอวันนี้วันพระปะวะ
ได้ครับพี่ชาย
เรามี moment กันทุกวันพระนะเพื่อนรู้ป่ะ
ชอบวันพระขนาดนี้ก่อน วันนี้วันพระวันนี้วันพระ ใช่วันพระ พี่เจมส์
ฉันไปอาบน้ำละ
ไปอาบน้ำเหรอ
ได้ แล้ว
อยาก ให้เห็นนะไม่ได้อาบน้ำ
จะไปเห็นได้ไง
ก็เดี๋ยวเดินไปห้องข้างๆไงคนอยู่ห้องข้างๆผมเนี่ย
อ๋อเหรอ นี่เพิ่งรู้เนี่ย
ผมจินตนาการเองอะในหัว เป็นสาว
อย่าจินตนาการให้มันเยอะค่ะไปแล้วเนาะบ๊ายบายจ้า
แม่จะมาคุยด้วยอะ
อะไรนะ
เปล่า ไม่อะไร
อะไรวะ ไปละบ๊ายบาย See you tomorrow.
โคตรเล่นเลยเจม
<laughs> บ๊ายบาย Good night bro.
Good night bro.
Yeah man. See you tomorrow.
See you tomorrow. ไปละ คนไม่ได้ถามแม้ว่าเดี๋ยวจะไปละ อีกสัก10 นาทีก็ไปละ ชอบเลยสิเนี่ย มาเนี่ย มาไลฟ์ด้วยกันเนี่ยชอบเลยดิเนี่ยเห็นไหม ชอบชอบชอบ สาววายชอบ ทำไมดีอ่ะ เดี๋ยวผมจะ ไปนอนดีกว่านะไปนอนดีไหม ไม่ได้ถามนะทุกคนผมเพิ่งดูล่าสุดอะ รายการอันเนี้ยThe Standard Pop อะที่ผมไปออกใช่ไหมที่ผมร้องไห้ร้องไห้อะไรเงี้ย คนมันดราม่ามาเลยนะทุกคนผมไม่อยากให้ดูเป็นแบบว่าสงสารผมนะ ผมอยากให้ ทุกคนดูเป็นเขาเรียกว่าอะไรดีดูเป็นบทเรียนแล้วกันว่า ว่าคนแบบนี้คิดอย่างนี้แล้วจะเป็นยังไงคิดอย่างนี้เป็นยังไงอ่ะคือแบบว่าไม่อยากให้ดราม่าเลยอ่ะมันดูแล้ว เหมือนไม่รู้อ่ะมันเครียดแล้วปวดหัว อยากให้ดูเป็นเขาเรียกอะไรนะวิทยาทาน นะดีกว่าเนาะดีกว่าดูแล้วไปแบบว่า ไป เครียดกันอีกรอบนึงไปดราม่ากันอีกรอบนึงอะไรเงี้ยรู้สึกว่าไม่อยากให้ ความรู้สึกไม่ดีมันกลับมาอีก อะไรเงี้ยเป็นบทเรียนแล้วมันก็ เป็นบทเรียนเลยอะไรเงี้ยก็ถ้ามองย้อนกลับไปมันก็ นะ เข้าใจไหม ทุกคนเข้าใจไหม เพราะมันผมเห็น teaser มันออกมาแล้วแบบว่า ทำไมมันเศร้าจังขนาดนั้นอะไรเงี้ย ตอนนี้โอเคแล้วนะนี่มีความสุขดีนะ นี่พี่บุ๋มเข้ามาดูด้วย นี่พี่บุ๋มเข้ามาดูด้วย เซราวีนะครับทุกคนนี่เป็นไงอยู่เป็นไหมพี่บุ๋ม เซราวี Moisturizing Lotion and Cream นี่ ทาประจำทุกวันเลยนะเพื่อ ผิวที่ชุ่มชื้นนะครับผม ยาวนาน 48 ชั่วโมง เป็นไงล่ะ เวลาไปต่างประเทศหรือว่าแบบว่าประเทศอากาศหนาวๆหรือว่าจะใช้ในชีวิตประจำวันก็ได้ อากาศหนาวๆนี่พกไปเลยกระปุกหนึ่ง ทาปุ๊บ ผิวดีทั้งวัน เป็นไง ไปละไปดีกว่า บ๊ายบาย